พระคาถามหาจักพัทเสียงสวดโดยบุญรวยชาแนลขอขอบคุณ YouTube ที่ทำให้มีช่องทางในการเผยแพร่บทสวดมนต์นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมสวดมนต์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบุญรวยชาแนลด้วยนะคะก่อนสวดภาวนาพระคาถาขอให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิระลึกถ,ถึงพระรัตนตรายเป็นที่ตั้ง และขอให้ระลึกถึงพระพุทธรูปทรงเครื่องหรือพระพุทธรูปปางมหาจักรพรรดิกราบบูชาพระรัตนาตรายัยพุทธโธธรมโมสังโฆพุทธังชีวิตังเมโปเชมิธัมมัง ชีวิตังเมโปเชมิสังฆังชีวิตังเมโปเชมิ Australia. พุทธังสารังขฉามิธรรมังสารังขฉามิสังฆังสารังขฉามิทุติยมปิพุทธังสารังขฉามิทุติยมปิธรรมังสารังขฉามิ ทุติยัมปิสังคังสารนังฆชฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคชฉามิปะติยัมปิธรรมังสารนังคชฉามิตติยัมปิสังคังสารนังคชฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาธานาเวรมณีสิกขาปทางสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปทางสมาธิยามิมุสาวาธาเวรมณีสิกขาปทางสมาธิยามิสุราเมระยมชะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปทางสมาธิยามิ <envy> นะโมโพธิสัตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตกรมะปัญโย นะโมโพธิสัตโตกรมมะปัญโยนะโมโพธิสัตโตกรมมะปัญโย,ยโยโทโสโมหะจิตเตนะุทธัสมิงปาปะกะโตมะยาขมะทะเมกะตังโทสังสภาปาปังวินัสสันตต โยโทโสโมหะจิตเตนะธรรมัสสิงปาปะกตมะยาคมะทะเมกะตังโทสังสภะปาปังวินัสสันตตโยโทโสโมหะจิตเตนะสังคัสสิงปาปะกโตมะยาคมะทะเมกะตังโทสัง สภาวะปังวินันตุนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุพระศีสหัสสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนาพุทธะบูชาธรรมมบูชาสังฆาบูชาอักขีทานังวารังคันทังสีวลีจะมหาเชรัง อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธะไตรรัตนาญาณมณีนุปรัตตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีทานังวารังคันทังสีวะลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระตอหังวันทามิธาตุโย อาหังว ah ันทามิสัพพโซพุทธธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายานมณีนุพรัฐตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักขิธานังวารังคันทังสีวลีจะมหาเชรังอหังวันทามีทุระโตอหังวันทามีธาตุโยอหังวันทามีสัพพโซพุทธธรรมะสัง ข้าบูชมินะโมพ,พุทธายะพระพุทธไตรรัตนายานมณีนุภระศีสหัสสุธรรมม,าพ,า,ม,มา,าพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนาพุทธะบูชาธรรมมบูชาสังฆาบูชา อคีธานังวารังคันทัง si สีวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโซพุทธธรรมะสังฆะปูชเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุพร์สีสหัสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธ,ทธบูชาธรมมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุภรัตนสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธบูชาธรมมะบูชาสังฆะบูชาอัขีธานังวารังคันทังสีวลีจะมหาเชรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโซพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธยายะพระพุทธไตรรัตนญาณามณีนุภรัตนสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวารังคันทังสีวลีจะมหาเชรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโซ พุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายานมณีนภรัตสีสหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชา อคีธานังวารังคันทัง si สีวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโซพุทธธรรมะสังฆปูเชมินโมพุทธยะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนุพรา์ศีสหัสสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมมบูชาสังฆาบูชาอักขีธานังวารังคันทังสีวลีจะมหาเชรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆะปุชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมา พุทธธรรมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆะบูชาอักขีทานังวารังคันทังสีวลีจะมหาเชรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณามณีนุรัต์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัีทานางวารังคันทังสีวลีจะมหาเชรังอหังวันทามีทุระโตอหังวันทามีทาตุโยอหังวันทามีสัพโซ พุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายานมณีนุภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชา อคีธานังวารังคันทัง si สีวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโซพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณามณีนุพระศีสหัสสสุธรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโม,มนาพุทธะบูชาธรรมาบูชาสังฆาบูชาอักขีทานังวารังคันทังสีวลีจะมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมา พุทธธรรมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีทานังวารังคันทังสีวะลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโซพุทธธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายานมณีนุพรัฐตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักขิทานังวารังคันทังสีวลีจะมหาเชรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพปโส พุทธะธรรมะสังฆะปเชมิอิมังสัจวานังอธิฐามิพุทธังอธิฐามิธรรม,มังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จ เป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการสัพเพพุทธาสัพเพธ,ธรรม,มาสัพเพสังคารัลปปต,ตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธา สัพเพธรัรมมาสัพเพสังคาภะรัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพสัพเพพุทธาสัพเพธรัรมมาสัพเพสังคาภะรัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานัน จะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธ,ธรรม,มาสัพเพสังฆาผลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอ,อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรม,มา สัพเพสังคาบปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสบทสวดแผ่กุศลพุทธังอจิธามิทามังอจิธามิสังคังอจิธามิ ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ข้าพเจ้าขออธิษฐานน้อมจิตแผ่บุญแผ่เมตตาออกไปขอให้ท่านทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าด้วยเทินกราบพระรัตนตรพุทโธธรรมโม สังโฆ